กาละแมร์ พัชรศรีฟื้นชีพหวนคืนหน้าจอเปิดตัวรายการใหม่ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ หลังพิธีกรชื่อดังกาละแมร์ พัชรศรีได้รีวิวสินค้าโอ้อวดเกินจริง จึงทำให้ถูกตรวจสอบ และดำเนินคดีมากถึง 7 คดี จนตนเองได้ออกมาประกาศขอโทษสังคม และขอยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการอย่างไม่มีกำหนด ต้องบอกว่าหลังจากห่างหายจากหน้าจอ ล่าสุดพิธีกรชื่อดังอย่างกาละแมร์ พัชรศรีก็ได้หวนคืนหน้าจอเปิดตัวรายการใหม่ ช่วยพ่อค้าแม่ขายฝ่าวิกฤต โดยกาละแมร์ พัชรศรีก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วัตถุประสงค์รายการช่วยเหลือสังคม ยุคสมัยนี้มันมีแต่เรื่องหดหู่เศร้าโกรธแค้น ตั้งใจทำรายการนี้เพื่อให้มันเป็นแรงกำลังใจทั้งคนทำมาหากิน คนทำงาน คนใช้ชีวิตอยู่ในวิกฤตโควิด เมื่อไหร่มันจะจบกันไปสักที แม่เป็นคนหนึ่งที่เคยรอเหมือนกัน เมื่อไหร่มันจะจบแล้วเราจะได้เริ่มสักที คนทั้งโลกตอบไม่ได้ ดังนั้นเรารอต่อไปไม่ได้แล้ว ลงมือทำเลยแล้วกัน ทำอะไรก็ได้ที่เราทำได้ณตอนนี้ ทำไปเลย โดยที่เราไม่ต้องรอ เพราะไม่อย่างนั้นเราไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหน ฝากรายการจะได้ดูกันแล้วเริ่มวันพุธที่ 17 พฤศจิกายนนี้เป็นตอนแรก 5 ทุ่มทางช่อง 3 กด 33 ทุกวันพุธเจอกันได้ 5 ทุ่มกับรายการแม่มาเหมา ไปลุ้นว่าจะเหมาของที่ไหน แล้วเขาทำสำเร็จหรือเปล่า แล้วที่สำคัญ งานมูก็ต้องมานะคะ งานเหมาก็ต้องมี มูยังไงมูให้ปัง ไว้ยังไงไว้ให้ได้ ติดตามรายการแม่เหมาได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ